สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้นะครับเรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับที่สิบกรกฎาคมนะครับในด้านของมวยวันนี้นะครับมีมวยดีชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเป็นศึกมวยไทยพลังใหม่คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีนะครับส่วนด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้มีสองรายการใหญ่นะครับรายการแรกก็เป็นด้านของฟุตบอลยูโรรอบรองชนะเลิศนะครับจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางนะครับอัศวินสีส้มฮอลแลนด์ครับเจอกับทางสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษนะครับส่วนรายการที่สองก็จะเป็นเรื่องของฟุตบอลโคปาอเมริการอบรองชนะเลิศเช่นกันจะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางจอมโหดอุรุกวัยนะครับเจอกับทางทีมชาติโคลัมเบียนะครับซึ่งผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์ให้นะครับสองช่วงด้วยกันครับช่วงแรกวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองศึกพลังใหม่นะครับส่วนช่วงที่สองวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลให้นะครับทั้งสองรายการใหญ่ทั้งยูโรและโคปาอเมริกานะครับพี่ๆน้องๆมาเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามผมเมธานะครับสามารถติดตามได้สี่ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับการวิเคราะห์การวิจารณ์มวยตู้และฟุตบอลนะครับผมเมธาต้องขอขอบคุณทางข้อมูลครับจากกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดด้วยครับที่คอยป้อนข้อมูลครับทั้งมวยและฟุตบอลมาให้ผมนะครับให้ผมได้มีโอกาสได้วิเคราะห์ได้วิจารณ์ครับในด้านของเรื่องมวยเรื่องฟุตบอลขอบคุณเป็นอย่างยิ่งกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับอ่ะเรามาเข้าสู่ในด้านของรายละเอียดมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองครับในช่วงแรกกันเลยครับในด้านของมวยวันนี้ครับที่เวทีมวยราชดำเนินศึกพลังใหม่คู่มวยถูกจัดได้น่าดูคู่กี้สูสีนะครับมวยจะทำการถ่ายทอดในช่วงเวลานะครับ สิบแปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นต้นไปนะครับคู่แรกเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเจ้าสิงห์คลองตันนะครับหน่อยคลองตันวันนี้เจอกับทางเจ้าครับเพชรนฤมลสอนนฤมลมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับทางเจ้าสิงห์คลองตันนี่ก็มาขาดไป ศูนย์จุดเก้า นะครับส่วนทางเจ้าเพชรนฤมลนี่ก็มาน้ำหนักนะครับลดไปหนึ่งปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับทางสิงห์คลองตันเป็นมวยเปิดเกมเดินทนบูสู้ดีหนักแรงนั้นของอาวุธส่วนทางเพชรนฤมลนั้นนะครับเป็นมวยเพชรฝีมือครบเครื่องดักเตะดักถีบเก่งนะครับวันนี้นะครับต้นๆไม่พลาดโดนศอกโดนหมัดตีลังกาหงายท้องหงายไส้ไปก่อนไปตายได้ลุ้นได้เชียร์มวยคู่ที่หนึ่งวันนี้ผมชอบมวยรองทางเพชรนฤมลนะครับคู่แรกวันนี้ลองก่อนมีราคาดีๆโต๊ดกินสองข้างได้ครับคู่แรกนะครับคู่ที่สองครับพลวัฒน์เฟียสปทุมธานีวันนี้เจอกับทางเจ้าเพชรน้ำตาลครับมีวินยิมมวยคู่นี้เจอกันอยู่ที่กัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับพลวัฒน์นี่ลดไป ศูนย์จุดหก ส่วนทางเจ้าเพชรน้ำตาลลดไป หนึ่งจุดแปด มวยคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับพลวัฒน์นี่ถือว่าครบเครื่องครับหมัดเท้าเข่าศอกดีครับส่วนในด้านของทางเจ้าเพชรน้ำตาลเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีมวยคู่นี้ครับผมชอบทางพลวัฒน์ครับเฟียสปทุมธานีคู่สองนะครับ คู่ที่สามครับวันในด้านของวันนี้ครับโมฮอคนะครับเงาะบางกะปินะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าเด่นพยัคฆ์ครับเด็ดเพชรสีทองฝีมือครบเครื่องเจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ครับคู่ขี้สูสีราคาเด็ดเปิดใครต่อรองโมฮอคลดไป หนึ่งจุดสอง ส่วนทางเจ้าเด่นพยัคฆ์ลดน้ำหนักไป สองจุดหนึ่ง มวยคู่นี้ครับส่วนตัวผมยังชื่นชอบในเรื่องของฝีไม้ลายมือต้นต้นฉีกนำไปก่อนครับก็คือทางเจ้าเด่นพยัคฆ์เข้าทางเด่นพยัคฆ์ก่อนมีราคาดีๆลดบางทุนกินสองข้างได้คู่ที่สามชอบทางเด่นพยัคฆ์นะครับและคู่ที่สี่โร่เงินนะครับสอสมหมายกับซ้ายจัดจ้านซ้ายธรรมชาติเจอกับทางชาละวันหยกขาวมวยไทยยิมฝีมือหลากหลายครบเครื่องนะครับมวยคู่นี้เจอกันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ครับโล่เงินลดไป ศูนย์จุดสี่ ทางชาละวันลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง มวยคู่นี้ครับซ้ายเจอฝีมือครับโล่เงินนี่ซ้ายหนักเลยครับไม่ว่าจะเป็นในด้านของพลังหมัดพลังเตะส่วนทางโล่ในด้านของทางเจ้าชาละวันนั้นนะครับก็ถือว่าฝีมือครับหลากหลายครบเครื่องนะครับในด้านของมวยคู่นี้ครับผมชอบทางโล่เงินนะครับอ่ะสรุปให้ทราบอีกครั้งครับมวยสี่คู่ครับช่วงแรกของการถ่ายทอดสดนะครับคู่ที่หนึ่งผมชอบทางเพชรนฤมลคู่ที่สองผมชอบทางพลวัตคู่ที่สามผมชอบทางเด่นพยัคฆ์และคู่ที่สี่ครับผมชอบทางโร่เงินนะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดสี่คู่นะครับที่ผมชอบวันนี้ครับตัวที่หนึ่งผมชอบทางเจ้าเพชรนำโชคครับ ธนพลรีสอร์ทนะครับเจอกับทางเจ้านะครับสิงห์ฮอนด้าครับผมชอบทางเจ้าเพชรนำโชคนะครับและ ช่วงที่สองนะครับในด้านของอีกคู่หนึ่งครับตัวที่สองครับที่ผมชอบนะครับผมชอบทางเจ้านะครับหยกขาวครับสอสุขมายิมนะครับวันนี้เจอกับทางเจ้าหยกครับสิทธิ์นะครับซอรถผมชอบทางเจ้าหยกขาวนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะครับมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองทั้งสองช่วงด้วยกันนะครับเดี๋ยวช่วงที่สองเจอกันใหม่กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลยูโรและฟุตบอลโคปาอเมริกาวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ